ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอคนมาก่อน ตอนนี้พิชา เพิ่งกลับจากที่ทำงานนะคะ ไปทำงานมาดูสิวันนี้มาฟิตเนสแบบแต่งหน้า <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล ตึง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 วันนี้พิชามาเปลี่ยนสถานที่เป็นแค่อีกชั้นเดียว ดูสิ อยู่สนามหญ้าฮัลโหลใครมาแล้วนี่พิชาจะมาทำท่ากระชับน่องกันนะคะสำหรับที่เมื่อวานพิชา squat ไปแล้ว แล้วก็มีน้องๆหลายคนมากๆถามเรื่องน่องนะคะ ว่าบางคนแบบน่องแบบน่องมีไขมันน่องย้อยน่องอะไรเงี้ยเวลาเดินมันก็แบบกระเพื่อมกระเพื่อมเพราะฉะนั้นในพิชามีท่าแบบกระชับน่องมาให้ดูมีอยู่สามท่าด้วยกัน บอกเลยง่ายมากพิชาพยายามแบบว่าคัดสรรท่าที่ง่ายๆ แล้วส่วนตัวพิชาก็มักจะออกกำลังกายโดยที่ใช้ท่าง่าย ๆเสมอ ไม่ชอบไม่ชอบเล่นท่ายากเพราะว่ากลัวมันอันตรายถ้าเราเล่นผิดเล่นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาเยอะๆแล้ว แล้วก็เมื่อวานไลฟ์หายแล้วอะแย่มากพี่ชาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่ามีน้องหลายคนบอกว่าเป็นเพราะว่าเกินหนึ่งชั่วโมงหรืออะไรไม่รู้ แต่พี่ชาว่า วันจันทร์อะมันก็ไม่เกินหนึ่งปะ ฮัลโหลมายังคะมาแล้วรายงานตัวพี่ชาด้วย จะให้พี่ชาเริ่มตอนไหน ตุ๊ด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  มายังเอาสามท่ามาแล้วรายงานตัวด้วยนะคะ ฮัลโหลสวัสดี ฮัลโหล สามท่าพอมาแล้วน้องเนยน้องเนยน่ารักจังฮัลโหลเดี๋ยวตอนนี้พิชาก็อ๋อพิชาจะบอกว่าวันนี้นะคะ จะแจกดีท็อกซี่สี่กระปุกยังไงก็จะแจกให้ได้พูดจริงสามวันแล้ว ที่ไม่ได้แจกเพราะว่าผิดพลาดทาง Facebook ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นตอนนี้พิชาก็จะแจกแต่พิชาไม่ไลฟ์แล้วเพราะว่าถ้าไลฟ์แล้วมีสิทธิ์เสี่ยงในการที่คลิปหายอีกเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราก็จะเล่นเกมหน้าเพจกันแจกสี่กระปุกเหมือนเดิมค่ะง่ายมากแจกสี่กระปุกแน่นอนนี้รอติดตามด้วยนะแต่ว่าส่วนเกมเรายังไม่รู้เลยอ่ะช่วยกันคิดหน่อยพิชากำลังคิดอยู่แต่ว่าเล่นหน้าเพจแน่นอนไม่ไลฟ์แล้ว น้องเนยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเอาย่างเดี๋ยวพิชาจะทำเลยแล้วกันเนาะมีอยู่สามท่านะคะในการกระชับน่องให้ขอบคุณค่ะวันนี้พี่แต่งหน้าเอ่อมีท่ากระชับน่องสามท่านะคะให้ขาเรียวสวยเนาะขั้นแรกนะคะพิชาจะ เวลาวิ่งเวลาเราวิ่งนะให้ลงปลายเท้าสมมุติเวลาวิ่งแบบวิ่งมดลูกหรือว่าวิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรนะวิ่งมาราธอนวิ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะให้ลงปลายเท้า เวลาวิ่งอะค่ะให้ลงที่ปลายเท้าใช่ไหมคะ นะวิ่งวิ่งวิ่งให้ลงปลายเท้าแล้วก็ท่าที่สองก็เวลากระโดดกระโดดเชือกก็เทเทน้ำหนักลงที่ปลายเท้าก็คือใช้ปลายเท้าเนี่ยลงก่อนแค่นี้เวลาเวลากระโดดเชือกนะคะส่วนท่าที่สามอาจจะมีอุปกรณ์นิดนึงใช้ดัมเบล นี่มีดัมเบลมานะคะอันนี้พิชามีแค่อันเดียว ถอยใช่ไหมคะ มีแค่อันเดียวก็เลยถือไว้ข้างหน้าก็ได้ ถือดัมเบลไว้ข้างหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวพิชาหันหันข้างให้ดูนะถือดัมเบลไว้ข้างหน้าแล้วก็เขย่งเขย่งขาค่ะ อย่างนี้ค่ะวันนี้เดียวเขย่งหนึ่ง สองเห็นไหม สาม สี่ ทำแค่นี้ค่ะถ้ามีดัมเบลถ้ามีอันเดียวถ้ามีสองอันก็ถ้ามีสองอันก็ถือสองอันอย่างนี้แล้วก็ขย่ง แต่ว่าถ้ามีอันเดียวพี่ชาก็ถือข้างหน้าก็ได้ถือไว้ข้างหลังก็ได้นะคะทำอย่างเงี้ย เป็นเซตนะ ประมาณสิบห้าครั้งต่อเซตค่ะทำประมาณสามครั้ง มันประมาณสามเซต แต่ขย่งสาม เท้าที่หนึ่งสี่ ห้า นี้ง่ายมาก อะไรนะคะสวัสดีค่ะ เกมขอได้เอาไปเลยเฮ้ยน้องเนยว่าหลังเอาท่าลดหน้าท้องส่วนล่างให้ด้วยได้ค่ะหน้าท้องส่วนล่างหนักหนักคืออาหารนะไม่ว่าจะออกกำลังกายหนักแค่ไหนถ้าไม่คุมอาหารมันไม่ลดแน่นอนหน้าท้องส่วนล่างนะคะใครเพิ่งมาตอนนี้เมื่อกี้พิชาทำท่า กระชับน่องไปแล้วนะคะง่ายมากเมื่อกี้บอกไปแล้วตอนวิ่งก็ลงปลายเท้ากระโดดเชือกก็ช่วยได้ก็ลงที่ปลายเท้าแล้วก็อีกท่าหนึ่งใช้ดัมเบลนะคะใครไม่มีใช้ขวดน้ำได้ค่ะถ้ามีสองอันเดี๋ยวพิชาทำอีกรอบถ้ามีสองอันก็ถือสองอันข้างๆอย่างเงี้ย แล้วก็ขย่ง แต่ถ้ามีอันเดียวนะคะก็ถือแค่อย่างเงี้ยพี่ชามีอันเดียวอย่างเงี้ยถือไว้ข้างหน้าก็ได้ถือไว้ข้างหลังก็ได้อย่างสมมติไว้ข้างไว้ข้างหน้าอย่างนี้เนาะ อย่างเงี้ย ถือไว้ข้างหน้าอย่างนี้นะคะตั้งขานิดนึงแล้วก็ ขย่งค่ะ ค้างไว้นิดเดียวค่ะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยมันจะเกร็งตรงนี้ตรงตรงน่องนะคะจะกระชับน่องน่องที่แบบย้วยๆก็จะไม่ไม่ย้วยแล้วค่ะก็จะดูเล็กลงกระชับมากขึ้นขอบคุณค่ะนี่ใครเพิ่งมาตอนนี้วิชาทำท่ากระชับน่องให้ดูแล้วนะง่ายไหม ง่ายมาก มีห้าดัมเบลถือขวดน้ำก็ได้ค่ะ จริงๆดัมเบลหนึ่งพี่ชาเชื่อว่านะหนึ่งดัมเบลซื้ออันเดียวซื้อสองอันคุ้มมากมันใช้ได้หลายท่าจริงๆแบบอย่างเงี้ยเราว่างๆแบบลดน่องเสร็จแล้วไม่เอาแล้วเล่นแขนต่อเออ เนี่ยอันนี้ก็เล่น biceps หน้าแขน อย่างนี้นะคะก็จะได้กล้ามเนื้อ วันนี้แต่งหน้าสวยมาเชียวเดี๋ยวทำงานต่ออ๋อไปทำงานมาแล้วน้องเนยทำงานแต่เช้านี้ก็กลับมา แล้วก็เล่นท่านี้ต้องจัดเย็นนี้ค่ะยินดีค่ะพี่ลูกปลา โอเคตอนนี้ก็ไม่มีแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้พี่ชาบอกนิดนึงนะคะว่ามีโปรโมชั่นแล้วนะคะ ดีท็อกซี่ซื้อสองกระปุกปกติกระปุกหนึ่งนะคะราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาททานได้สิบห้าวันเพราะว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำโปรโมชั่นสองกระปุกเก้าร้อยเดือนหนึ่งเก้าร้อยค่ะพุงยุบแน่นอนผอม สองกระปุกเก้าร้อยนะคะสั่งที่พิชาได้หรือว่าสั่งที่ตัวแทนก็ได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นแขนย้วยแขนย้วยวันแขนย้วยก็ใช้ดัมเบลนี่แหละค่ะแล้วก็ อ่าอันนี้พิชาเล่น biceps แล้วก็เล่นหน้าแขนนะคะก็กางขานิดนึงนะคะพอประมาณย่อขานิดนึงรองรับน้ำหนักตัวเองแล้วก็ยก ถ้าจะใช้ดัมเบลยกค่ะไม่ลงสุดไม่ขึ้นไม่ขึ้นสุดนะคะแล้วก็ทำช้าๆโฟกัสที่ตรงหน้าแขนนะคะ สองทำทุกอย่างประมาณสามเซตค่ะ เซตละสิบห้าครั้ง ค่อยๆเพิ่มตามลำดับ เนี่ยค่ะ จะได้ แล้วทำอีกฝั่งหนึ่งทำอีกฝั่งหนึ่ง เออทำหันข้างดีกว่าเนาะ เนี่ยค่ะ ลงไม่สุดเห็นไหมขึ้นไม่สุด เกร็งที่หน้าแขนนะคะ เนี่ยเกร็งมากนะ ทำแมวท้องยังหลังโต จะได้ตรงนี้ กระชับมากไม่ย้วยแน่นอน สวัสดีค่ะน้องน้ำมนต์ต้องซื้อกี่โลคะอันนี้พี่ชัยพี่ชาใช้สี่โลค่ะ แต่ว่าจริงๆอะเริ่มไต่จากแรกๆก็ได้นะ อย่างแบบสองโลก่อนสามโลสี่โลอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ซื้อซื้อสักสองอันแต่ว่าอันละโลอันอันละแบบกิโลต่างกันก็ได้ สมมติพี่ชาซื้อสี่กับหกอย่างเงี้ยอืมเอาไว้เล่นสลับ ขอบคุณค่ะ ง่ายมากใช่ไหมถ้าลดน่องกระชับน่องของพิชานะคะสำหรับคนที่ขอมาแล้วเมื่อวานนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมีโปรโมชั่นดีท็อกซี่นะคะสองกระปุกเก้าร้อยบาทนะคะ สามารถสั่งกับพิชาหรือว่าตัวแทนก็ได้เดี๋ยวตอนนี้พิชาไปก่อนดีกว่านะคะ อยากได้อะไรอีกเดี๋ยวบอกพิชาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ อยากได้ท่าอะไรบอกพิชา เราสามารถใช้กดน้ำลิตรแทนดัมเบลได้หมดทุกท่าเลยใช่ไหมคะ จริงๆใช้ได้แต่พิชาคิดว่าซื้อดัมเบลคุ้ม อืมพิชาซื้ออันนี้ซื้อมานานมากแล้วนะบอกก่อน ซื้อมานานแล้วมันก็ใช้คุ้มค่ะ อย่างที่พิชาแนะนำนะ สมมติพิชาซื้อเนี้ยสี่โล ก็ซื้ออีกอันนึงอ่ะหก เอาไว้เล่นสลับกันเพราะว่าเพิ่มน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆ แบบไต่ระดับ ดัมเบลใช้ ดัมเบลใช้ที่เรายกครั้งที่สิบสองแล้วเหนื่อย อ๋อ หมายถึงใช้ดัมเบลยกครั้งที่สิบสองแล้วเหนื่อย เอาหุ่นพิชามาให้หนูที อยากได้หุ่นแบบพิชาลดพุงอยากได้ลดพุงลดพุงคุมอาหารก่อนเนี่ยคุมอาหารก่อนตรงพุงผู้หญิงอะตรงช่วงหน้าท้องท้องล่างเนี่ยค่ะ มันมีไขมันเยอะมาก ถ้าดีท็อกแล้วก็ดีท็อกคุมอาหารลดพุงได้แน่นอนออกกำลังกายให้กระชับค่ะ sit up plank วิ่งอะไรอย่างนี้ได้หมด อยากได้ท่ากระชับก้นท่ากระชับกระชับก้นเมื่อวานลงไปแล้ว อ่า squat ค่ะ ก็ใช้ดัมเบลก็ได้ squat เมื่อวานลองเลื่อนดูได้ทั้งก้นและทั้งต้นขาเลย อืม โอเค งั้นไม่มีอะไรแล้วเนาะวิชาไปแล้วดีกว่า อย่าลืมนะคะดีท็อกซี่สองกระปุกเก้าร้อยบาท ถ้ากระชับก้นเมื่อวานลงไปแล้วค่ะ ฝากเลื่อนดูด้วยนะท่า squat ได้ทั้งต้นขาแล้วก็ก้น ส่วนวันนี้พิชามาทำท่าอ่ากระชับน่องนะคะ อย่าลืมโปรโมชั่นพิชาไปแล้ว บ๊ายบาย